อุเบกขาฌานนี่ไปเกิดในพรหมโลกอายุ500 กัปนะ เมตตาฌานเนี่ยจิตแผ่เมตตาออกไปนี่จุดเกิดในพรหมโลกอายุ1 กัป แผ่กรุณาฌาน ไปเกิดในพรหมโลกอายุ2 กัป แผ่มุทิตาฌาน ไปเกิดในพรหมโลกอายุ4 กัป แผ่อุเบกขาฌานไปเกิดในพรหมโลก500 กัปเฮ้ยอุเบกขาทำไมมันอายุยืนกว่าวะ อุเบกขานี่ทำจิตเฉยๆนิ่งๆไม่ยินดีไม่ยินร้าย พอมาพิจารณาดูโอ้แม้แต่อารมณ์นิพพานก็คือ หมดสภาวะที่จะมีอารมณ์ต่างๆเป็นของดับ สงบระงับ ไม่มีสุข ไม่มีทุกข์ผู้เจ้าละสุขไร้ทุกข์ และก็ละอุเบกขาได้ด้วยนะไม่ใช่เฉยๆด้วยนะ ได้หมดเลยละอารมณ์สามได้ ไม่มีเครื่องก่อเกี่ยวไม่มีอารมณ์ก่อเกี่ยวพ้นสภาวะทั้งหมด ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ภาษาพูดฟังง่ายแต่ว่าให้ทำเนี่ยให้มันได้นะมันไม่ได้มันยาก อย่างแผ่เมตตาเมตตาอย่างไม่มีประมาณ เจอคนไหนที่เราไม่ชอบใจจะเมตตาได้ไหมล่ะ
มันจะหลุด
เจอคนที่ทำร้ายเราคนที่รังแกเราเอาเปรียบเรา เนี่ยนึกเป็นเมตตาได้ไหม ยาก
ยากค่ะ
มีแต่อย่างมะเงกใส่ใช่ไหม แผ่มะเงกใส่
ไอ้ที่มันร้ายๆนี่นึกถึงก่อนอันที่ดี
เรียกว่าปฏิฆะคือความขุ่นเคือง เลยเหนือเลยจากอุเบกปฏิฆะก็โกฏโกธะก็กลายเป็นโกฏจากปฏิฆะขุ่นเคืองแล้วสูงกว่านั้นก็เป็นโกธะใช่ไหม โกฏ โกฏก็มีหลายระดับนะโกฏในระดับหายาก เหมือนรอยขีดบนหินพระเจ้าเหมือนรอยขีดบนหิน หินที่มีสึก โดน ทำให้เป็นร่องเป็นรอยแล้วเนี่ย ลบยาก ใช่ไหม เอาน้ำฉีดลบก็ลบไม่ได้ อะไรถูก็ยากบางคนก็โกรธด้วยอาการอาฆาตลบไม่ได้เห็นเมื่อไหร่ก็อาฆาตอยู่นั่นแหละ รอย ความโกรธเปรียบประดุจเหมือนรอยขีดบนแผ่นหิน ความโกรธเปรียบประดุจเหมือนรอยขีดบนแผ่นดิน แผ่นดินก็ลบได้อยู่แต่ใช้เวลา ใช่ไหม ใช้เวลานาน กว่าจะลบได้ รอยโกรธเปรียบประดุจเหมือนรอยกรีดบนพื้นทราย อันนี้ลบง่ายกว่าพื้นดินใช่ไหม ลมพัดฟูมันก็ หรือมีคนมาปลอบมีคนมาพูดหรืออบรมตัวเองสักหน่อยมันก็ดับ ใช่ไหม ถ้าไม่มีอะไรมาปลอบมันก็เป็นรอยอย่างนั้นแหละไม่มีลมพัดไม่มีน้ำมาฝนตกไม่มีอะไรเย็นๆมานะมาปลอบหน่อยนะ แต่รอยโกรธมีสภาวะเป็นประดุจเหมือนรอยกรีดบนพื้นน้ำ เราเคยเอามีดกรีดน้ำไหม มันก็สนิทแป๊บเดียวเนาะ
จังในลักษณะแก้ววาวน่ะเด้
มันไม่เป็น
แก้ววาว
เหมือนแก้วร้าวกับแก้วแตก แก้วร้าวเนี่ยมันก็แตกมันก็สมานยาก แต่พุทธเจ้าเพิ่นไม่ได้เปรียบเทียบความโกรธเหมือนแก้วร้าวหรอก
มันเป็นห้องเปรียบ
แต่พระพุทธเจ้านี่เพิ่นเปรียบ เทียบในเรื่องของ นะลาหุลสูตรนะ
ผัวเมียนะ คือแบบ
มันประสานยาก แต่พระเจ้าว่าประดุจเหมือนบางทีพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดง เรื่องปาราชิกสูตรปาราชิกสูตรนี่ เพิ่นไม่ได้เปรียบเทียบเหมือนกับแก้วร้าวหรอกเพิ่นเปรียบเทียบเหมือนก้อนหินใหญ่ที่หักครึ่ง แล้วให้คนมายู่ให้มันติดคือเก่าน่ะ
เป็นไปบ่ได้
ติดบ่ได้ ถ้ามันหักแตกออกแล้วติดยากติดไม่ได้ใช่ไหม หรือเปรียบประดุจเหมือน ตาลยอดด้วน ต้นตาลเวลามันถูกตัดยอดแล้วนี่ มันจะปงงาบ่ ไม่มีสิทธิ์ปงได้ใช่ไหมพระเจ้าว่าเปรียบประดุจเหมือนตาลยอดด้วน เหมือนศิลาหักครึ่ง เหมือนบุรุษผู้ถูกตัดศีรษะ ต่อให้กลับคืนได้ไหม ต่อให้ เป็นไปไม่ได้เนาะ ถูกตัดศีรษะขาดแล้วต่อกลับคืนไม่ได้
หาวิธีทางไหน
นี่ในปาราชิกสูตร
คือในเนาะสิบ่มีตัวนี้
โอ้ได้
ถูกตัดศีรษะแล้วต่อไม่ได้กลับคืนไม่ได้
นะ
เหมือนศิลาหักครึ่ง
บ่ได้อยู่ยาวนาน
ไม่รู้เอาอะไรประสานไม่รู้เอาอะไรต่อได้มันต่อไม่ได้ แต่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่งจะแสดงเรื่องนี้ ให้แก่ราหุลสูตรนะพระราหุล พระราหุลนี่เป็นคนมาจากในวังแน่นอนเป็นลูกพระพุทธเจ้าเนาะ พวกสนมกำนันย่อมเอาอกเอาใจเวลาไปไหนก็ใช่ไหมล่ะ ก็จะเอาอกเอาใจลูกมหากษัตริย์อย่าให้ลูกมหากษัตริย์ นะสนิทสนม นะก็ต้องหาเรื่องสนุกตลกเฮฮาใช่ไหมเด็กๆมันก็ชอบเรื่องสนุกตลกเฮฮาใช่ไหม เขาก็เลยจำเอาเรื่องนี้ เอามาใช้ในวัดบัดนี้ พอราหุลได้มาบวช ไปพูดกับพระก็เอาเรื่องตลกตะแลงอย่างนี้แหละมาพูด นะพระก็ไม่กล้าต่อว่าแล้วเพราะเป็นลูกพระพุทธเจ้าเนาะ เอาเรื่องตลกขำขันจาก นู่นเอามาพูด จนพระพุทธเจ้า พอรู้ข่าวพระเจ้าก็เรียกพระราหุลมา พระพุทธเจ้าก็ฉันน้ำ ในภาชนะอยู่ภาชนะเมื่อก่อนมันเป็นภาชนะกระเบื้องพระเจ้า ก็เลยว่าราหุล จับแก้วน้ำให้ดูนี่เห็นน้ำเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ในแก้วนี้ไหม บอกว่าเห็นพระเจ้าค่ะ บอกว่าการเป็นสมณะแล้ว ชอบพูดตลกตะแลงเลือกเพื่อให้หัวเราะเล่น ความเป็นสมณะก็เหลือหน่อยหนึ่งเหมือนน้ำในแก้วพระเจ้าก็เทน้ำออก ดูน้ำในแก้วนี้ไม่มีแล้วว่างเปล่าแล้ว เห็นไหมบอกเห็นพระเจ้าค่ะ การเป็นคนพูดภาษาตลกตะแลงพูดปาไร้สาระไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระเพียงแค่หัวเราะกันเป็นวันๆความเป็นสมณะของเธอ ก็ถูกเททิ้งเหมือนน้ำในแก้วนี้แหละ ถูกเททิ้ง จนไม่เหลือแล้วความเป็นสมณะ พระเจ้าก็เลยคว่ำแก้วปั๊บ เห็นน้ำเห็นแก้วนี้ถูกคว่ำหรือยังเห็นพระเจ้าค่ะ การพูดภาษาตลกตะแลงพูดเรื่องไร้สาระไม่มีประโยชน์ นะ ความเป็นสมณะของพวกเธอก็ถูกคว่ำแล้วเหมือนน้ำในแก้วนี่เหมือนแก้วใบนี้ เห็นไหม พระเจ้าเอาเรื่องนี้มาเป็นธรรมะเนี่ยเทศ เนี่ยฟังแล้วก็น่าฟังนะพระเจ้าเวลาเทศธรรมะเนี่ยเพิ่นจะเอา ธรรมชาตินี่แหละมาเทียบเคียง ในเรื่องของจิตเพิ่นก็เอาธรรมชาติมาเทียบเคียงเหมือนกัน เรื่องของการทำลายศาสนาพระเจ้าก็เอาธรรมชาติมาเทียบเคียงเหมือนกัน พระเจ้าเห็นไหม ภิกษุเห็นไหมเนี่ย กาฝากที่มันเกาะอยู่บนต้นไม้เนี่ยเห็นไหมเห็นพระเจ้าค่ะ ราคะโทสะโมหะเปรียบประดุจเหมือนกาฝากที่มันเกาะในจิตมันย่อมทำลายจิตนั่นเองกาฝากเกาะต้นไม้ก็ทำลายต้นไม้ซะเองนะใช่ไหม มันเกาะต้นไม้มันก็ทำลายต้นไม้ซะเอง สมณะหรือนักบวชก็เหมือนกันพระเจ้าบางทีบางครั้งมันก็เทศเรื่องสมณะหรือนักบวชประเทศดุจกาฝาก ศาสนานี้เหมือนต้นไม้ที่ให้ร่มเงาถ้าใครพึ่งพาศาสนาเอาศาสนาไปพึ่งพา มันก็ได้ความสงบร่มเย็นเนาะ แต่ถ้าภิกษุเราใดมาอาศัยต้นไม้นั้น มาอาศัยดุจประดุจเหมือนกาฝาก คือมาแล้วทำลายศาสนาคือมาเกาะแต่เป็นหนึ่งในศาสนาแหละแต่ว่าเกาะศาสนาอยู่ เป็นประดุจเหมือนกาฝาก เมื่อนานเข้านานเข้ากาฝากมากขึ้นมากขึ้นเกาะหลายที่เข้า ต้นไม้ย่อมเหี่ยวล่มเฉาและตายไป เมื่อต้นไม้นั้นตายไปกาฝากก็ย่อมตายไปด้วย ใช่ไหม กาฝากนอกจากทำลายศาสนาแล้วย่อมทำลายตนด้วย ธรรมะคือธรรมชาตินี่แหละธรรมชาตินี่แหละมาเทียบ ถ้าพวกเราเห็นว่ากิเลสมันเป็นกาฝาก เป็นสิ่งที่จะทำลายจิตซะเองเนี่ยเราก็สังเกตดูอันไหนอาการกิเลส อันไหนคืออาการกิเลสเราก็เห็นว่ามันเป็นกาฝากเป็นของมีโทษแล้วก็พยายามหาเรื่องกำจัดออก เขาจะบอกแต่ส่วนมากไม่ใช่กำจัดเลย ผูกไว้อาฆาตกันเหมือนรอยขีดบนหินเลย ใช่ไหม
เห็นยามใด
ไม่ยอมทิ้ง
เห็นยามใดเขียน
เห็นยำไดเครียดยำนั้น เห็นยำไดบ่ปากเราแต่หาบูดข้างใน กูบ่พอใจ <laughs> จะมักแต่แท้กาฝาก มาเก็บมันไว้เนาะ แนวดีๆ มันบ่ค่อยจื่อเด้ แนวบ่ดีเราจื่อตลอด เห็นหน้าบ่ได้ 10 ปีก็ยังจื่ออยู่ แต่พระเจ้าเพิ่นสอนให้จำแต่สิ่งดีๆ เด้ เวลาใกล้จะตายขึ้นมาเนี่ยให้นึกถึงบุญ แต่ส่วนมากนี่ถ้าไม่ผ่านการฝึกบ้าง ก่อนจะนอนน่ะ สวดมนต์ระลึกถึงพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พอนอนก็อยู่กับพุทโธระลึกถึงบุญกุศลที่ตัวเองได้ทำ แต่ส่วนมากเนี่ยบางทีนอนไปคิดถึงเครียดผู้นั้น เครียดผู้นี้ มันไม่ได้คิดถึงกุศล
มันสิมาแฮง
เพราะนั้นมันต้องฝึกนะ ถ้าไม่ฝึกดีไม่ได้ เหมือนช้างม้าวัวควายนี่แหละ พระเจ้าช้างม้าวัวควาย จับมาใส่ไถเลยไม่ได้ มันต้องฝึก ฝึกแล้วฝึกอีก ฝึกแล้วฝึกอีกใช่ไหม สัตว์จะเป็นสัตว์ประเสริฐได้ก็ผ่านการฝึกเหมือนกัน มนุษย์จะเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐได้ก็ผ่านการฝึกเหมือนกัน มนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูงแล้ว แต่ถ้ายังไม่ฝึกไม่ได้นะ จิตใจยังสูงไม่ได้ ยังเรียกว่าคนนี่ คนโคเล่โคเล่อยู่ มุนอุ้ยตุ้ย เขาพา เขาเว้าแน่สักหน่อยเขามุนโลด คนขึ้นโลด แม่นบ่ เขาพาไปไสก็ไป พาเฮ็ดจั่งใดก็ไป มันเป็นคนนี่ แต่เป็นมนุษย์ต้อง
เบรกมันจั่งใด
มนุษย์น่ะต้องตึกตองก่อน เฮาต้องฮู้จักตัว ฮู้จักว่าไอ้หยังเป็นคุณ ไอ้หยังเป็นโทษ ไอ้หยังเป็นภัย พระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนไว้แล้ว โกรธก็เป็นภัย พระเจ้าแสดงเรื่องความโกรธ ความโกรธให้แก่ภิกษุ 1,003 รูป พอฟังเสร็จก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลยนะ คือชฎิลสามพี่น้องที่เป็นฤาษีนี่นะ ฤาษีที่อาจารย์ใหญ่ของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าไปทรมานเอาฤาษีก่อน ก่อนจะไปทรมานเอากษัตริย์ แต่วันที่พระเจ้าพอมาบวชเสร็จเรียบร้อยนี่ยังไม่บรรลุนะ แต่พระเจ้าแสดงเรื่องนี้มันจึงบรรลุ เรื่องอาทิตตปริยายสูตรคือ ความโกรธคือไฟ เราเห็นไหมความโกรธ โทสะขีณา โทสะขีณา ขีณา ขีณาแปลว่า โทสะแปลว่าโกรธ บวกกับคำว่าอัคคี มันก็เลยเป็นโทสัคคีนา อัคคี มาจากคำว่าอัคคีแปลว่าไฟ โทสัคคีนา โมหัคคีนา ราคะคีนา ราคะคือไฟ โทสะคือไฟ ความโกรธคือไฟ ถ้าเราเข้าใจว่าพวกสิ่งเหล่านี้มันเป็นไฟ เราก็มาฝึก ฝึกดับมัน ฝึกดับมัน อาศัยเมตตาดับก็ได้ บางคนก็เมตตาดับไม่เป็น แผ่เมตตามันยาก ก็ต้องน้อมว่าน้อมถึงเรื่องกรรมนะ จะไปตกนรกนะ โกรธแม่ โกรธแต่แม่จะไปนรก อยากจะไปนรกก็โกรธ โกรธหลายๆ เครียดหลายๆ ตัวให้เจ้าของ ใช่ไหมล่ะ อาตมาที่แรกก็ปัญญามันเดินไม่ได้ก็ต้องอาศัยขู่ข่มขู่ตัวเองด้วยนรกเนี่ยโอ้มันกลัวตกนรกไปมันก็ดับ มันก็เลิกแม้ไม่เลิกมันก็พยายามหลบพยายามหลีกพยายามหนี นะ แต่ถ้าจะเอาไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตามันไม่เที่ยงหรอกไม่เที่ยงหรอกมันโอ้ใช้มันก็ยากเนาะ ช่วงใหม่ๆ แต่อาศัยการพิจารณาไปเรื่อยๆดูกายแยกกายไปเรื่อยตีกายไปเรื่อยน้อมกายเป็นไม่เที่ยงบ้าง น้อมกายเป็นเรื่องของอาความอนัตตาบ้างเป็นของเกิดดับบ้าง นึกถึงวัฏฏะสงสาร ที่เรามีภัยอยู่เพราะความโกรธ นะนึกถึง ภัยเพราะความโกรธที่เขาจะต้องพาไปติดคุกติดตาราง นะต้องทำร้ายผู้คนนั้นคนนี้ใช่ไหมนะทำร้ายแม้แต่ครอบครัวทำร้ายทางตระกูล อันนี้เฉพาะในปัจจุบันก็เห็นอยู่ได้รับการติเตียนมันก็หลายอย่างที่จะมาอบรม มันก็ เมื่ออบรมบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็ซึ้งขึ้น จากนั้นมัน ก็สงบระงับได้ง่าย เมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นสตินี้มันก็สติที่มันผ่านการอบรมเนี่ยสติมันจะ เมื่อมีกระแส มันรู้ว่ากระแสอย่างนี้ มาเนี่ยหรือบุคคลที่เช่นนี้มาเนี่ยมันจะต้องมีอารมณ์แน่ๆมันเกิดความขุ่นเคืองมันจะค่อยจับที่นี่ได้จับข้างในมันจะอบรมก่อน อบรมก่อน มันเหมือน นะเจอข้าศึกนี่มันยิงข้าศึกก่อนเลย คือมันสอนตัวเองก่อนที่จะมีอารมณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น มันเลยดับได้ก่อนที่มันจะเกิด นะเมื่อก่อนเกิดแล้วค่อยดับ อบรมแล้วอบรมอีกแต่พักหลังมาเมื่อผ่านการอบรมแล้วมันดับก่อนเกิดเลยนะ มันจะมีปัญญาหมุนตลอดอยู่ข้างในเนี่ยมันจะดับก่อนเกิด นะ อันนี้เมื่ออบรมไปเรื่อยๆนะมันจะเป็นอย่างนั้น จากนั้น มาเนี่ย มันก็จะไม่ต้องผ่านการอบรมอีกนะเมื่อมันดับได้เด็ดขาดแล้วไม่ต้องผ่านการอบรมอีก แม้เขาจะว่ามาเขาจะอะไรมากับ มันก็รับฟังได้ปกติ นะมันก็ไม่มีการปรุงแต่งขึ้นนะ แม้แต่ธรรมะที่เป็นปรุงแต่งมาเพื่อดับ เพราะว่ามันดับไปแล้วมันหมดมันพ้นสภาวะไปแล้วเนี่ยจึงไม่ต้องอาศัยมรรคมาดับมันอีก นะในการอบรมเนี่ยต้องอาศัยมรรค อาศัยสติอาศัยปัญญาอาศัยนรกข่มขู่บ้างเริ่มต้นนะนี่มันก็เป็นระดับของมันไปเรื่อยๆ จนถึงผลสุดท้ายก็คือไม่ต้องเอาอาศัยอะไรมาเป็นเครื่องดับ ตัวนั้นเขาเรียกว่า เป็นสภาวะนิพพานตั้งอยู่ในความดับเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องมีมรรคมันเป็นนิพพานแล้ว ใช่ไหมล่ะมรรคผลนิพพาน เพราะนั้นโลกุตตรธรรมนะมี9ประการ นะมรรค4ผล4นิพพานมีหนึ่งเดียวนิพพานมีหนึ่ง โสดาเป็นมรรคโสดาปัตติผล เห็นไหม8ไม่ใช่8ได้บัด อรหันตมรรคอรหันตผล นิพพานหนึ่ง เห็นไหม โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหันตมรรคอรหันตผล แล้วก็นิพพาน โลกุตตรธรรมมันมี9ประการอาจารย์ก็ได้ฟังครูบาอาจารย์เฮ้ย โลกุตตรธรรมมันมีเก้าเด้ มรรคสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่งเด้ อรหันต์เนี่ยมันยังบ่แม่นนิพพานเด้เพิ่น ถ้าจิตบอกว่าอรหันต์ อรหันต์นี่มันยังบ่แม่นนิพพานเด้ นิพพานมันมีหนึ่ง นิพพานมีสองประเภท แต่นิพพานมีหนึ่งเดียว มีสองประเภทคือ อุปาทิเสสนิพพาน แล้วก็อนุปาทิเสสนิพพาน อุปาทิเสสนิพพานก็คือ ได้นิพพานแล้วทั้งที่ขันธ์ยังมีอยู่ ยังครองขันธ์อยู่ คือเป็นพระอรหันต์ สิ้นกิเลสได้นิพพานทั้งที่ยังไม่ตาย ก็เรียกอุปาทิเสสนิพพาน อนุปาทิเสสนิพพานคือนิพพานหมดร่างกายแล้ว คือตายแล้ว ดับจากโลกนี้ไปแล้ว ร่างกายธาตุขันธ์บ่มีแล้ว คือพระอรหันต์ที่เพิ่นตายแล้วนะ ถูกไฟเผาเรียบร้อย อันนั้นเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน นิพพานโดยไม่มีขันธ์ พ้นจากขันธ์ ขันธ์ไม่เหลืออยู่แล้วนะ จะมีสองประเภท เพราะฉะนั้นนิพพานต้องเอาให้ได้ตั้งแต่ยังไม่ตายนะ ตั้งแต่ยังไม่ตาย ไม่ใช่ว่าตายไปแล้วเป็นนิพพาน ถ้างั้นต้นไม้ก็เป็นนิพพาน สัตว์ทั้งหลายก็เป็นนิพพานกันหมด ไม่ใช่ ต้องฝึกฝน